ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะท่านประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและรองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติคนที่หนึ่งท่านศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวรโณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วก็ท่านประธานอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอาจารย์ดร.ถวิลวดีบุรีกุล ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านและรู้สึกยินดีค่ะและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมในเวทีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ต่อ ร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้แล้วก็ได้มีโอกาส มาร่วมในกิจการซึ่งเรียนคิดว่าน่าจะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะซึ่งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและคณะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน รวมทั้งคณะกรรมาธิการปฏิรูปการ หลาย ชื่อยาวๆศาสนา วัฒนธรรมจริยธรรมและการศาสนาเนี่ยนะคะได้จัดร่วมขึ้นในวันนี้กับสถาบันพระปกเกล้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เองนั้นรู้สึกเป็นเกียรติมากในหลายหลายอย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือความจริงแล้วอยากจะไปร่วมในเวทีที่ท่านอาจารย์ดร.ถวิลวดีนะได้พูดว่าไปเวทีของเชียงใหม่ที่ไหนๆเนี่ยมาตั้ง 3-4 ครั้งแล้วก็ได้ตั้งใจมากว่ารอจังหวะ ว่าจะมาร่วมให้ได้นะคะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาร่วมในเวทีแล้วก็ อยากจะเรียนว่าดีใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัวเองนั้นเป็นชาวปากใต้ค่ะเพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่าเวทีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็น ปากใต้นั้นยังต้องมาให้ได้นะคะได้เป็นคนชัยยาค่ะอยู่สุราษฎร์ธานีนะคะเพราะฉะนั้นการได้มารู้จักกับได้เจอกับพี่น้องเนี่ยนะคะภูมิใจมากเลยแล้วก็เห็นกิจกรรมของชาว ภาคใต้ที่ได้ทำขึ้นแล้วก็นำเสนอต่อท่านอาจารย์ดร.บวรศักดิ์เมื่อครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ทำให้รู้สึกว่า ภูมิใจมากทีเดียวที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของ ชาวปากใต้ค่ะนะคะท่านผู้มีเกียรติคะคือว่าในขณะนี้เนี่ยเมื่อตอนแรกเนี่ยที่คณะกรรมการคณะ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติมาเที่ยวรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะนำความเห็นไปผนวกกันกับความเห็นที่สภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยนำส่งให้กับท่านอาจารย์บวรศักดิ์นะคะท่านก็ได้ร่างรัฐธรรมนูญตามที่เราเนี่ย ให้ความเห็นทั้งหลายไปเนี่ยนะคะซึ่งความเห็นมันเยอะแยะมากนะคะท่านก็ไปประมวลวิเคราะห์แล้วก็ อะไรที่เขียนว่าจะใส่ไว้ได้เนี่ย ก็ใส่ไว้จนกระทั่ง ขณะนี้เนี่ยร่างแรกเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมคะอย่างที่พี่น้องทุกคนเนี่ยทราบแล้วยิ่งคนบ้านเราเนี่ยต้องรู้ใหญ่เลยนะคะก็รู้ว่าโอเคร่างเสร็จแล้วทีนี้ ในขณะนี้เนี่ยร่างที่เสร็จเนี่ยแน่นอนคือหมายถึงว่า เราก็ต้องฟังอีกว่าใครอยากจะให้แก้ตรงไหนอะไรต่ออะไรนะคะเพราะใน สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยก็ได้ใช้เวลา30วันนะคะรวบรวมใหญ่เลยว่าใครคิดว่าจะแก้ตรงไหนนะคะแล้วก็คณะรัฐมนตรีเองก็รวบรวมว่าจะแก้ตรงไหนขณะนี้ยกไปให้ท่านแล้วนะคะยกไปให้ท่านเรียบร้อยแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะขณะนี้เนี่ย เราก็ยังไม่หยุดค่ะ ยังต้องมาทำความเข้าใจเพราะว่าที่ร่างไว้แล้วเนี่ย มันเป็นร่างแรกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านอาจารย์ดร.บวรศักดิ์ก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่า ไอ้ที่ร่างไว้แล้วเนี่ยนะมันมีหลักอย่างนี้อย่างนี้อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เพราะหลายเรื่องเนี่ย ความจริงแล้วเราคิดตรงกันอะเพียงแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจกันอะไรอย่างนี้ในหลายเรื่องนะคะในหลายที่ที่ไปมาแล้วก็เจออย่างนี้เนี่ยเยอะเลยว่าความจริงคิดน่ะตรงกันน่ะแต่ว่าการใช้คำบางทีเนี่ยคือหมายถึงว่าทำความเข้าใจกันนะคะแต่บางเรื่องที่เราบอกเรามีความเห็นอีกอย่างหนึ่งท่านรับฟังทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะได้รับฟังเหมือนอย่างว่าปัจจุบันเราได้ยินทุกคนทุกแห่งมีความตื่นตัวกับคำว่าพลเมืองใช่ป่ะบอกพลเมืองเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่นะอะไรอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะมีคนพูดถึงกันเรื่องนี้หน้าที่พลเมืองสิทธิเสรีภาพของพลเมืองการมีส่วนร่วมของพลเมืองเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะมีการเสนอให้รัฐมีหน้าที่ในการสร้างพลเมืองตามระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างนี้นะคะเพื่อให้พลเมืองเนี่ยมีคุณภาพพร้อมที่จะรับรู้รับฟังเคารพต่อความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายรวมทั้งการมีจิตสาธารณะที่จะทำยังไงถึงจะสมัครใจมาร่วมกันในการทำความดีทำประโยชน์ทำในการแก้ไขปัญหาเหมือนอย่างที่ท่านว่าเนี่ยคือชุมชนของท่านเนี่ยนะคะเราจะมีส่วนร่วมกันยังไงในการที่จะแก้ปัญหาของเราเองเราเป็นพลเมืองที่คิดว่าเป็นพลเมืองในความหมายที่เราอยากจะให้เป็นเนี่ยคือยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดี๋ยวก็ ท่าน อาจารย์ดร.บวรศักดิ์ก็คงจะได้เล่าให้เราฟังนะคะ ทุก ตลอดเวลาในขณะนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ยังรับฟังอยู่นะคะรับฟังแต่อยากจะให้เราฟังจากท่านเนี่ยด้วยว่าในแต่ละประเด็นเหล่านั้นเนี่ยมันมีประเด็น อะไรที่ท่านต้องการจะทำความเข้าใจให้เราเข้าใจตรงกันซะก่อนนะอะไรเงี้ยพอตรงกันแล้วเนี่ยท่านยังอยากคิดว่า ท่านอยากจะแก้ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า สิ่งที่ท่านกำลังทำเนี่ยนะคะท่านได้ใช้เวลาอย่าง มากอย่างที่ท่านจะ นึกไม่ออกเลยนะคะใครๆถามตัวนี้นะคะว่า เป็นรองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยมี ทำงานกันอยู่สองคนกับท่านรองกับท่านประธานเพราะท่านเป็นรองคนที่หนึ่งเนี่ยท่านต้องไปทำหน้าที่หลักในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญเสียแล้วเนี่ยนะคะ คนก็จะถามว่าสองคนนี่เหนื่อยไหม นั้นบอกว่าไม่เหนื่อยหรอกค่ะเพราะอย่างน้อยนั้นมีสองคนก็ผลัดกันวิ่งขึ้นวิ่งลงผลัดกันคนละ2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยแต่นั้นบอกว่าคนที่เหนื่อยกว่าอยู่ตรงโน้น คือ ท่านอาจารย์ดร.บวรศักดิ์นี่เองนะคะเพราะว่าเขาร่างกันทั้งวันทั้งคืนเลย เดินอยู่ตอนเย็นเซ็นหนังสือเนี่ยนะคะท่านลง มาที่ห้องนะเดินบอกเล่ากับใครๆฟังว่าไม่เหลือสภาพเลยเหรอบอกคนเหลือคนก็ถามว่าไม่เหลือสภาพมีสภาพอะไรคือสภาพความหล่อเหลาไงคะไม่เหลือเลยเพราะตอนเย็นเหนื่อยมากทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นก็ท่านก็ทุกท่านเลยค่ะในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นคือประสงค์จะเขียนรัฐธรรมนูญให้ดีที่สุดเหมือนอย่างเป้าหมายที่เราบอกว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะให้เรามีกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศที่ดีที่สุดที่จะนำมาซึ่งเศรษฐกิจที่ดี คนกินดีอยู่ดีคนมีความสุขคน สามารถที่จะดำเนินชีวิตไป ในกรอบของ ความดีงามเนี่ยได้นะคะโดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรสารพัดเรื่องเลยที่ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะให้รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย นำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนมีสันติสุขอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นก็คือภาระที่ท่านได้ทำในส่วนของสภาปฏิรูปแห่งชาติเองก็ ทำหน้าที่ หน้ามืดกันทุกคนไม่เชื่อลองถามดูนะคะสมาชิกที่มาเนี่ยค่ะก็ ไปคิดกันเรื่องว่าเราจะปฏิรูปยังไงถึงจะแก้ปัญหาของประเทศนี้ให้ได้ใช่ไหมคะที่จะทำให้มันดีขึ้นดีกว่าเพราะฉะนั้นต้องปฏิรูปต้อง ปรับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แล้วก็ ทำเป็นกรอบแผนไว้ว่าจะต้องปรับอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็มีกฎหมายฉบับไหนบ้างที่ต้องแก้หรือว่าต้องร่างกฎหมายใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งก็ ทำอยู่อย่างต่อเนื่องและก็จริงจังนะคะนี้ก็การรับฟังจึงได้ประโยชน์เนี่ยทั้งสองด้านคือส่วนของคณะกรรมาธิการ ของกรรมการสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยก็จะนำเอาข้อความเห็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูป ไปดำเนินการในการที่จะวางแผนการปฏิรูปนะคะส่วนในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญนั้นแน่นอนค่ะก็ทำยังไงถึงจะให้พี่น้องเข้าใจในรัฐธรรมนูญที่ร่างแล้วว่ามีฐานคิดมาจากอะไรในมาตรานี้นี่จะว่ายังไงเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ย มีส่วนให้ประชาชนให้ทำให้บ้านเมืองเราเข้มแข็งขึ้นบ้านเมืองจะเข้มแข็งไม่ได้ถ้าประชาชนไม่เข้มแข็งจริงไหมคะถ้าพลเมืองไม่เข้มแข็งดังนั้นก็คือ ชื่นใจมากที่เมื่อครู่นี้เขียนป้ายบอกว่าเนี่ยเครือข่ายชุมชนเข้มแข็งเนาะนั่นก็น่าชื่นใจนั่นแหละคือความต้องการของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันในที่ทำกันอยู่ตลอดมานี่นะคะเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งนั้นเนี่ยขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราฟังกันแล้วกันนะคะเราฟังกันแล้วก็เมื่อครู่นี้ชื่นใจมากเลยมีการบอกว่า ยกธงเขียวกันแล้วเนี่ยบอกว่าโอเคนะเราต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะเพื่อที่จะทำยังไงถึงจะทำให้ รัฐธรรมนูญที่ เราได้มีความมานะพยายามรับฟังความคิดเห็นมาจากทุกภาคส่วนแล้วทุก องคาพยพในสังคมนี้แล้วเนี่ยมาช่วยกันนะคะที่จะทำให้ได้รัฐธรรมนูญอย่างที่เราอยากจะให้เป็นนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่ะก็ ขอกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เห็นชาว นครศรีธรรมราชเนี่ย คึกคักเหลือเกินนะคะพรั่งพร้อมเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็ ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะต่อพี่น้องทุกคนนะคะท่านผู้นำชุมชน ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้พอมาถึงเนี่ยถึงเมื่อเช้าเลยเมื่อตอนเนี่ย11 โมงนี่เองนะคะก็ได้ไปไหว้พระก็มีความรู้สึกว่าก็ จิตใจเราก็เต็มอิ่มนะคะกับการที่เราได้มากราบไหว้นะคะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสเดียวกันนี้เนี่ยนะคะเรียนก็คงจะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะบุญบารมีของพระศาสดาทุกพระองค์นะคะหากขอให้ แล้วก็ในพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องนะคะชาวนครศรีธรรมราชทุกคนและก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงผู้ที่เข้ามาร่วมอยู่ในเป้าหมายอันเดียวกันคือเราจะ ผลักดันทำให้รัฐธรรมนูญที่เรากำลังทำขึ้นร่วมกันนี้เนี่ยนะคะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญให้พระคุ้มครองนะคะแล้วก็ให้ใครที่นับถือศาสนาก็ให้อัลเลาะห์คุ้มครองด้วยนะคะแล้วก็ค่ะก็ ขอให้งานที่เราตั้งใจทำประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะค่ะเดี๋ยวคงจะถือโอกาสนี้เปิดสัมมนาเรื่องการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะต่อร่างรัฐธรรมนูญค่ะนะคะณ บัดนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านรอง